คลิปนี้หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดู เขาลื้อแบบ หล่อสะพานในลำน้ำโขงนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวหนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูเขาลื้อกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเริ่มลื้อกันแล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาไปกับหนุ่มบึงกาฬเลยนะครับ นี่เลยนะครับกำลังลื้อครับ ช่วงตรงกลางลำน้ำโขงนะเขากำลังลื้อเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะถ่าย จนสุดจนเขาเลิกนู่นเลยนะครับเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับเขาจะลื้อยังไงนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน มุมนี้จะเป็นมุม ฝั่งทางบ้านหนองแวงนะครับ มองไกลหน่อยไม่เป็นไรก็เห็นพอเห็นนะครับ แต่มุมอื่นก็ไม่เห็นนะครับ แต่มุมนี้สวย ก็เลยเอามาฝากแฟนคลับกันนะครับ กำลังลื้อแบบนี้ครับ แบบที่มองเห็นนี้เขากำลังลื้อแล้วล่ะตรงกลางนะ อันนี้ตรงกลางในลำน้ำโขงแล้วนะครับ มันจะชนกันทั้งฝั่งประเทศไทยก็ลื้อแล้วนะครับ น้ำโขงชนนี้ก็กำลัง เริ่มขึ้นนะครับ สีเหลืองแล้วนะ น้ำโขงเริ่มเหลืองแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นดอนกระต่ายขี้กระต่ายนะครับ มาวันก่อนยังไม่ถึงขนาดนี้พออันนี้จะท่วมแล้วนะครับ น้ำกำลังมานะครับ ทางเหนือฝนตกหนักนะครับ มุมนี้สวยครับ ถ้ามองไปดูสะพานแห่งที่5ในลำน้ำโขงนะครับนู่นกำลังลื้อกันใหญ่ครับ หรือ ที่มองเห็นอะไรโดดโดโดขึ้นไปข้างบนนะเขากำลังยกเหล็กตัวข้างบนที่เห็นนั่นนะครับ ลงนะครับ สุดท้ายตรงนี้ก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นเองนะครับอันนี้เขา เริ่ม ลื้อนะครับ ก็เลยนำมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันว่า ตัวแบบสะพานในลำน้ำโขงตัวแบบหล่อสะพานนะครับ เขาลื้อแล้วนะ เริ่มลื้อแล้วครับท่านผู้ชมครับ เริ่มลื้อออกจากสะพานแล้ว เพราะว่างานสะพานก่อสร้างเขาเสร็จแล้วนี่เลยครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ลื้อออกเรียบร้อยแล้วครับ ท่านผู้ชมครับนี่เลย เหลืออย่างนี้แล้วนะครับ ได้ไปหนึ่งเปาะนะครับ ได้ไปหนึ่งเปาะนะครับ มี3เปาะใหญ่ๆนะครับ ชนหน้าชนหลังกันอยู่นะครับ หนึ่งเปาะ หายไปเรียบร้อยเมื่อกี้ครับท่านผู้ชม หนึ่งเปาะเลยนี่เลยครับท่านผู้ชมครับหนึ่งเปาะหนึ่งเปาะ หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ หรือได้เลย ก็ใช้เวลานานพอสมควรไม่รู้ รื้อกับประกอบมันตัวไหนมันง่ายกว่ากันนะน่าจะรื้อมากกว่านะหรือยังไงนะครับ พื้นที่ก็ยังอยู่ในลำน้ำโขง นี่นะครับทีนี้ก็มาอยู่อันใหม่แล้วนะครับนี่เลย อันนี้ตัวเป็นตัวใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับตัวใหม่ ตัวเก่านี่เลยนะครับผ่านไปก็มาประกอบตัวใหม่แล้วกำลังจะรื้อนะครับรื้อออก ในวันสองวันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยสวยนะครับท่านผู้ชมแต่มันไกลนะครับท่านผู้ชมที่มองเห็น ไอ้ตัวแดงๆหน่อยที่ แดงๆที่รัด ตัวเสาอยู่นะครับที่มองเห็นในไกลนู้นนะครับ นี่เลยมันไกลนะครับเป็นสีแดงนะครับนี่เลยนี่เลยนะครับเป็นเปาะเป็นเปาะเนี่ยนะ ครับบอกเป็นเต้าแขนนะครับเป็นสีแดงนะครับสีแดง ได้มา3เสาแล้วครับเหลืออีกเสาสุดท้ายฝั่งประเทศไทยนะครับ ถามคนข้างในเขาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเต้าแคนนะครับ ใช่เป็นสีแดงนะครับสายสีแดงเต้าแคนนะ สีแดงแต่ตัวแคนเป็นสีเหลือง ก็เลยแบ่งกันนะคงจะแบ่งกันนะครับท่านผู้ชม <laughs> ฝั่งไทย ตัวแคนเป็นสีเหลืองฝั่งลาวลาวนี่เขาชอบสีแดงนะ ขอเป็นสีแดงนะครับเต้าแคนเอาเป็นสีแดงให้เลยหรือยังไงนี่แหละนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมกำลังรื้อนะครับ กำลังรื้อออกแล้วตรงนี้นะ โน่นรถเข็นรถอะไรกำลังยก ออกอยู่ไกลๆโน่นเลยครับ เขากำลังทำงานกันอยู่นะครับรื้อกันอยู่ ตัวนี้นะเปาะที่2แล้วล่ะนะครับเปาะแรกก็รื้อเรียบร้อยนะครับ ทางด้านซ้ายมือนี้นะรอ โละ ออกเรียบร้อยนะครับโละออกเรียบร้อยแล้วเอาออกแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ตัวฝั่งทางด้านทิศตะวันตกทางด้านทิศใต้อีกเปาะหนึ่งนะครับ สองเปาะกับตัวเสาโน่นเลยนะครับเดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆของเขาก็อีกไม่นานเอาไว้เอาตีง่ายๆเขาสิ้นเดือนน่าจะจบหมดแล้วนะครับออกหมดเลยนะครับ ออกหมดเมื่อไหร่ก็จะมาดูอีกทีหนึ่งจะเอามุมสวยๆกว่านี้นะครับท่านผู้ชมให้ชัดๆเลยที่มุมอันนี้มุมไกลนะครับ ท้องฟ้าก็ไม่เอาใจด้วยวันนี้เมฆหมอกเต็มไปหมด แสงก็เลยไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชมเปาะหนึ่งแล้วนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ เหลืออยู่เปาะทางด้านทิศเหนือนะครับ บรรยากาศ บ้านหนองแวงนะครับท่านผู้ชมมุมนี้จะเป็นบ้านหนองแวง ก็จะมีทางโค้งไปชนกับพอเลยมา เลยเข้าสะพานมาหลังโรงเรียนมาก็เข้าสะพาน เข้าสะพานก็ ตรงไปเรื่อยๆเลยครับตรงไปเรื่อยๆตรงไปตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยก็จะมาออกพวกนี้ครับมาออกพวกนี้เลย แล้วสุดท้ายก็ไปออกถนนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ จะเป็น ถนนนะครับ ถนน คอสลอนะครับ ใช้ได้นะครับ อยู่เมืองกาญก็ไม่เคยมา พอมาครั้งนี้ครั้งเดียวติดใจเลยครับ ทีนี้ก็ ออกเข้าบึงกาฬก็ใช้เส้นทางนี้เลยนะครับ ถนนใหญ่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ใช้เส้นทางริมโขงเลย จากด่านก็ไป โรงเรียนโรงเรียนก็ ไป เข้าสะพานห้ามเลี้ยวซ้ายนะไปสะพานเลย ถ้าอยากจะมาถนนเส้นนี้นะ ตรงไปตรงไป เข้าหนองแวงทะลุโน่นเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ที่มองเห็นแดงๆมันก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเสาแต่ฝั่งไทยยังเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เขายัง ทำเต้าแคนไม่เสร็จแต่ว่าทำเสร็จไป3เสาแล้วนะครับ3เสาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เต้าแคน เป็นสีเหลืองตัวแคนเต้าแคนสีแดงนะครับเต้าแคนเป็นสีแดง เต้าแคน สีแดง แต่ตัวแคนจะเป็นสีเหลืองนะครับ แบ่งกันนะ ไทยเหลือง ลาวแดงนะครับนี่ครับท่านผู้ชมเต้าแบบนี้นะที่มองนี้นะครับท่านผู้ชมที่มองเห็นนี่นะ เป็นสีแดงรัดตรงกลางเสา ก็เลยบอกว่าเต้าแคนว่าอย่างนี้นะเต้าแคน เอาภาพบรรยากาศล่าสุดงานสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬบริคำไซนะครับมาฝาก